เอาช้าแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มพี่เพิ่มรถไปอีกสองคันเพื่อให้คีบได้
ขอเพิ่มรถอีกสองคัน
โอ้โหอันนี้ดีเลย
โอเค
ช้าๆนะพี่นะช้าๆหน่อยนะ
ช้าเลย ไปหนึ่งสองสามไป ไปครับคีบดิครับลองคีบดิ อย่าคีบให้อาหารกระเด็นออกมานะครับคีบแล้วใส่จานนะครับ คีบแล้วใส่จาน เดี๋ยวปล่อยเพิ่มอีกครับปล่อยปล่อย เพิ่มอีกครับ เดี๋ยวไปอ่าปล่อยเพิ่มคีบเลยครับ อย่ามัวแต่มองกันนะคีบครับ ดูที่อาหารครับดูที่อาหาร ดูที่อาหาร เราจะค่อยๆหยิบรถขึ้นนะครับ หยิบรถขึ้นมาเอามาคันหนึ่งจับขึ้นคันหนึ่งหยิบคันหนึ่งเก็บคันหนึ่งคีบได้ยัง คีบมาคันหนึ่ง เฮ้ยเร็วๆปิดรถเอารถออกเอารถออกเอารถขึ้นเอารถไก่เหี้ยเก่งหรือไก่สัตว์ไก่เหี้ยเก่งหรือไก่สัตว์ เอาเร็วเร็วๆไอ้เหี้ยลูกค้าจับทางได้